ศิละนี่เป็นศิลปะป้องกันตัวของชาวมาลายูเป็นศิลปะป้องกันตัวของนักรบสมัยก่อน
อ่า
ธนูก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่ง ศิละ มาจากคำว่าศิลป์ศิลปะ อืม ศิลาก็คือคนที่เรียนศิละต้องจำศีล ถ้าคนอิสลามก็ rukun Islam lima, rukun iman ni tu kena ada lah diri. เครือข่ายใหญ่ๆก็ประมาณห้าเครือข่าย หนองจิก ตะลุโบะ สายบุรี ดูที่ยะหาเต็งสเต็งก็คำว่าศิละเนี่ย มีถ้าเขียนเป็นภาษายาเวียมีตัวซีนซีนก็คือสนี ซีนนี้คือเสน่ห์
อ๋อ
อ่ามันมันย่อมาจากคำว่าสนี แล้วก็ตัวโยตัวโยนี่คือยากินยึดมั่นต่อพระเจ้า แล้วก็ตัวลาม ลามนี่ลาติหันการฝึกฝนการร่ำเรียน ต้องมีครู แล้วก็ ตัวอลิฟ อากามออิสลาม แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวตาใช่ไหมตา อลิฟบอโตตา ตาสาวคือขัดเกลาจิตใจ นั่นก็คือ
อืม
แก่นแท้ของศิละ ศิละนี่เป็นศิลปะป้องกันตัวของชาวมลายูทั่วเอเชียคเนย์ ไม่ว่ามลายูที่ไหนคือศิลปะป้องกันตัวเยอะทุกศิละ ทำทำมวยไทยก็คือโอเคโอเซียถ้ากังฟูก็คนจีนมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมศิลปะป้องกันตัวของวัฒนธรรมของชนเผ่า ปัญจศิละ เป็นเกม ที่เอาไว้แข่งแข่งขัน ซึ่งเอาบางกระบวนท่า มาประยุกต์เป็นแข่งขันแค่นั้นเอง ปัญจศิละที่ว่าแข่งขัน ดูนี่นะแต่ว่าศิละเนี่ยมันมีถึงศาสตร์ ถึงการแต่งกาย การไร่รำที่มีที่มีความหมายเชิงลึกแล้วก็มี มีเชื่อมโยงกับศาสนา ขัดเกลาจิตใจนี่คือศิละ
อืม
มาเลไม่เป็นไรก็อยู่ที่สเต็ปที่การเผยแพร่ แต่ปีมกิตอนนี้kena kena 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 bangkit mula ภาษา สถานที่โบราณการแต่งกายการละเล่นศิลปะป้องกันตัว ซูโม่ดู ภาษายาวีอะไรพวกนี้ ต้องฟื้นฟูใหม่ ทั่วโลกเขาจะดูศิละของดั้งเดิมของของปัตตานีบ้านเรา
อืม
เคยเป็นได้รับเกียรติไปแสดงแชมป์โลกที่ภูเก็ต
อือฮึ
ก็เลยไม่มีงบสนับสนุนไป
อ
มาจากไหนืไม่มี
มอืมเข้าใจแล้ว
เพราะว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ ยืนด้วยลำแข้ง